สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราไปหาน้องน้ำเพชรกับแม่ทองศรีกันนะครับผม วันนี้สองแม่ลูกก็ มาอยู่กันในคอกตรงด้านล่างนะครับ จะเป็นคอกที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจะอยู่กองที่บริเวณช้างอาบน้ำของเรานะครับผม สองแม่ลูกก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ รอคอยนักท่องเที่ยวค่อยมาป้อนอาหารนะครับ นี่นะครับ น้ำเพชรกับแม่ทองศรีครับดูครับ น้ำเพชรเราก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ผมตอนนี้ก็ยังอยู่กับแม่นะคุณฮอดอยู่กับแม่กี่ปีแล้วเนี่ย ควานของเราคุณฮอดนะครับ ผมนี่ฮะ
นี่ครับ
สวัสดีครับผมอยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ5 ปีปลายแล้ว
5 ปีกว่าแล้วเนาะโอ
ครับเกือบจะ6
้
ปีแล้ว
ถือว่าเป็นช้างที่อยู่กับแม่นานที่สุดที่ปางเราเคยมีเนาะใช่ไหม โอ้เป็นช้างที่อยู่กับแม่นานที่สุดนะครับ ที่ปางช้างของเลยนะครับ ผมปกติเราก็จะ ยานมเนาะไม่ให้อยู่ด้วยกันแต่สองแม่ลูกนี่เลือกที่จะอยู่ด้วยกันได้นะครับ แม่ก็ ตีลูกไหมล่ะตีลูกไหม
ไม่ตีแล้ว
ไม่ตีเนาะ
ไม่ตี
โอ้โหรักลูกมากเลยใช่ไหม โอเคนะครับนี่นะครับตอนนี้น้ำเพชรกับแม่ทองศรีก็ อยู่บริเวณ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นคอกนะครับ ซึ่งให้แม่ลูกอยู่ด้วยกันนะครับ ผมโอเคเราไปดูกันหน่อยนะครับ นี่นะครับทองศรีนะครับ น้ำเพชรของเรานี่นะครับ ผม นี่ก็จะมีควานอยู่2คนนะครับ ที่นี่เราดูแลช้าง1เชือกก็จะมีควาน1คนครับ ซึ่งดูแล เป็นประจำนะครับ ผมคือดูแลเชือกไหนเชือกนั้นนะครับ ผม แต่ตอนนี้เราก็เริ่มจะมีควานที่ดูแลสองเชือกต่อ1คนก็มีนะครับ แต่น้ำเพชรกับแม่ก็ ยังมีควาน2คนนะครับ ดูแลนะครับ นี่นะฮะ ก็จะดูแลง่ายนะครับ มี2คนก็จะได้สลับปรับเปลี่ยนกันนะครับ ในการดูแลนะครับ ผม นี่นะครับ ดูดิ ฮอตเวลาแม่ลูกอยู่ด้วยกันนี่เป็นไงฮอต ฮอต ดื้อไหม <laughs> นิดหน่อยเนาะก็จะดื้อหน่อยนะครับ นี่นะฮะ คือ แม่ลูกนี่ก็จะดื้อหน่อยนะครับ เพราะว่าบางที เขาก็จะซนหน่อยเอาแต่ใจนะครับ เพราะว่าเป็นแม่ลูกกันนะครับ ผม จะอยู่ด้วยกันนะครับ บางทีลูกซนแม่ก็ตามลูกนะครับ ผม เนี่ยน้ำเพชรนะครับ ผม นี่ไง ตอนนี้น้ำเพชรก็ ดื่มน้ำในสายยางได้นะครับ ดูนะครับ นี่ฮะก่อนจะเข้าที่หลักก็ต้องดื่มน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ผม ก็จะพาไปอยู่ในหลักของเขานะครับ นี่ฮะอันนี้ก็น้ำเพชรนะครับออนทองสีนะครับ แม่ทองสีนะครับ ดู นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ดื่มน้ำอยู่นะครับ ทองสี อ้วนมากเลยดูดิ นี่ฮะ ก็ดื่มเสร็จก็จะปล่อยสายยางนะครับนี่ก็อาบน้ำเลยนะครับนี่ฮะ ดูดีครับตัวจะเท่าแม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็6 ปีแล้วเนาะคุณฮอด6 ปีแล้วนะ6 ปีแล้วนะครับผม อายุน้ำเพชรนะครับ6 ปีแล้วนะครับ ทองสีก็ตัวใหญ่มากนะครับดูดีครับ ไปแล้วเหรอคุณแรง นี่คือทองเพิ่มนะครับผมนี่ฮะ สวยนะครับเชือกนี้ อายุ15 ปีนะครับ สวยมาก นี่นะครับเรามาดูแม่ลูกกันต่อนะครับ คัน ดูฮะ เสานี่แบบดีมากเลยนะครับเสาต้นนี้นะครับดีมากเลยแต่ละเชือกก็จะถูกคันกันตรงนี้นะครับ เวลาช้างถูกคันนี่แบบโอ้โห จะออกหมดเลยนะครับโคลนอะไรพวกนี้นะครับออกง่ายมากนะครับ ไม่ต้องขัดนะครับผม ดูดิครับ น้ำเพชรน้ำเพชรแน่น้ำเพชรเราดูดิครับ แน่ขนาดเล็กข้างเดียวเองนะครับมีขนาดข้างหนึ่งนะครับผม แล้วก็เล็กด้วยนะครับ ดูดิ วันนี้ต้องมาขัดเนื้อขัดตัวหน่อยนะครับดูแม่เขาสนุกใหญ่เลยนะครับ ดูอะยังจับหางแม่ตลอดเลยดูดิครับ ดูดิน้ำเพชรทำอะไรครับ <laughs> นี่ดูดิครับ ดูครับดู ฮะ โอเค ดูดีครับน้ำเพชรดึงหางแม่อีกแล้วนะครับ คุณฮอดเวลาเขาเคาะงวงนี่คืออะไรครับคุณฮอดครับ ฮะ อะไรนะเป็นห่วงลูกอ๋อเป็นห่วงลูกนะครับ ก็จะเห็นนะว่า ทองสีเราแบบเอางวงเคาะพื้นนะครับผม สัญญาณบอกว่าห่วงลูกนะครับรักลูกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ดูดิครับ นี่นะครับดูน้ำเพชรดิ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอาบน้ำอะ ดูดิครับ โอ้โหทองสีนี่ขนาดใหญ่มากนะครับขนาดของเขาใหญ่มาก น้ำเพชรน้ำเพชรไปไหนลูกฮะ ดูดีครับ สนมากนะครับดู <laughs> ควานต้องเรียกกลับมาแล้วไป เนี่ยแม่เองอยู่ฝั่งนี้นะครับผมดูดิครับน้ำเพชรอยากจะไปอีกที่หนึ่งจะไปร้านกล้วยหรือเปล่าฮะ ฮะ บน อยากไปร้านกล้วยเปล่า ดูน้ำเพชรดิครับ คืออยากจะกลับแล้วนะครับผมนี่น้ำเพชรเราอยากจะเดินนะครับ อยากจะเที่ยวเล่นนะครับผม แต่แม่ทองสีเรายังอาบน้ำไม่เสร็จเลยนะครับผมน้ำเพชรเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ดูดิครับ ดูดิครับอ้าวน้ำเพชรไปไหนนั่นน่ะน้ำเพชรไปไหนนั่นน่ะดูดิ โอ้โหจะไปเข้าคอกแล้วโอ้โหอยากอยู่ในคอกจริงๆเลยดูดิครับ แม่ควานต้อง วกกลับมานะครับผม น้ำเพชรอยากจะอยู่ในคอกต่อไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ส่วนแม่ก็ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะครับ คือถ้าลูกเขาไม่ร้องนะครับแม่เขาก็ไม่วิ่งเข้าไปหาลูกนะครับถ้าน้ำเพชรร้องอะไรก็อาจจะวิ่งอยู่เดี๋ยวดู ได้ยินเสียงรถละดูน้ำเพชร ได้ยินเสียงรถแล้วตื่นเต้นนะบางทีก็ร้องนะครับถ้าร้องเมื่อไหร่นี่ลูกก็วิ่งเข้าหาเลยนะครับดูมาแล้ว ดูดิครับมาแล้วมาเจอแม่แล้วนะครับผม แม่ออดอ้อนแม่อีกแล้วนะครับ ดูอ้อนแม่ดิครับ รู้ตัวว่าไปไกลนะครับ อ้อนแม่เก่งมากนะครับน้ำเพชรของเรา วันนี้มาอยู่กับแม่ทองสีน้ำเพชรของเรานะครับผม ก็อาบน้ำนานหน่อยนะครับ ขัดให้สวยๆหน่อยดูดิครับน้ำเพชรของเรา บอกเลยว่ามีความสุขมากนะครับสองแม่ลูกก็อยู่ด้วยกันแบบ ผูกพันครับรักกันนะครับผม เอานะครับตอนนี้ควานก็จะ พากันกลับไปอยู่ที่พักแล้วนะครับผม คือไปอยู่ที่หลักแล้วนะครับ อันนี้จะพาแค่มาอยู่ด้านล่างแล้วก็เดินทางกันกลับนะครับ ดูน้ำเพชรดิครับ คุณฮอด ดูน้ำเพชรนะครับยังไม่อยากกลับเลยนะครับ ไป ทองสีหิวอีกแล้วนะครับดูครับ
เฮ้ย จะมันจะหักแล้วเนาะ
เดี๋ยวหักใส่หัวนะ
ไปไป
เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก่อนกลับก็มีหอบหญ้าไปด้วยนะครับ ดี แม่ลูกที่น่ารักที่สุดเลยนะครับ ดูดิครับ โอ้ทิ้งเลย โอ้ย่างสวยงามอยู่เลยนะทองสี ดูดิ กินจนอิ่มแล้วนะครับ คุณฮอดเนาะ นี่ครับในนี้จะเป็นโรงช้างนะครับนี่บุญเป้งนะครับผม ดู <laughs> นี่เป็นพังทองสานะครับทองสา สวัสดีก่อน สาสวัสดีครับก่อนเร็ว นี่ อันนี้เป็นแม่วันเพ็ญนะครับผม แม่วันเพ็ญแม่คุณศึกนะครับดูดิครับ อันนี้จะเป็นโรงช้างนะครับผม จะมีอยู่สองข้างทางนะครับผม ร้านคำนะครับผมนี่ฮะ ทางออก้านะครับผม เพิ่มพูนนะครับ นี่ร้านคำ แหม เป็นช้างโชว์มาก่อนแค่พิบแค่มิบงวงเลยนะ อันนี้มีนานะครับมีนา กินหญ้าอยู่นะครับ นี่ฮะเพชรทองสีของเรา นี่ฮะนี่จะเป็นทองไทยนะครับ ไทยทองไทยนะครับ แหมยกหัวเก่งเหลือเกินสวัสดีครับทองไทยสวัสดีครับวันแล้ว ไม่ใช่ควานนี่บอกเลยสั่งอะไรไม่ได้สักคนเลยนะฮะสักอย่างเลยนะครับแต่ยกหัวเก่งมากนะครับ นี่นะครับนี่แหละฮะเราก็ เดินทางกันอยู่นะครับโรงช้างก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ปากทางก็จะมีแม่มานะครับ นี่ ตอนแรกก็อยู่ที่โรงนะอยู่ ชอบงัดโรงนะครับต้องย้ายมาอยู่ข้างนอกโรงเลยนะครับ นี่ฮะบอกเลยว่าคุณยายเรานี้แบบไม่ชอบโรงนะ เมื่อก่อนให้มาอยู่ในโรงด้านล่างนะครับผม งัดโรงซะเสียหายเลยนะครับ ก็เลยต้องมาอยู่กลางแจ้งนะครับผม แม่มูลนะครับนี่แม่มูลของเรา นี่ฮะ แม่มูลก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็มาถึงหลักของ ทองสีแล้วนะครับ ทองสีกับน้ำเพชร ดูดิครับ อันนี้จะเป็นหลักของสองแม่ลูกนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับ ดูดิครับ น้ำเพชรของเรา แหมสวยมากเลยลูก แหมวันนี้ อาบน้ำก็ดูสวยเลยนะครับ สวยมากเลยใกล้เกิน โอ้โหใกล้เกิน นี่ท้องสีนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ฮะ ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ดูแลง่ายหน่อยเนาะ คุณฮอด ไม่ค่อยจะมีอะไรทำเนาะก็อย่าดูแลแบบ ปกติทุกวันก็อย่างนี้เนาะคุณฮอด เช้าออกเดินกำลังกายนะครับ ก็สายๆหน่อยก็ไปอยู่ในโรงนะครับไปรอรับท่องเที่ยวนะครับผม จนถึงตอนเย็นนะครับแล้วก็ อาบน้ำน้ำดื่มน้ำนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่หลักของเขานะครับนี่จะเป็นหลักของน้ำเพชรครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ น้ำเพชร น้ำเพชร
แต่มาดาวห้องปะเลย
ดูครับ
ด้านห้อง ปะห้องอ๋อ
ดูดิโอ้กินใหญ่เลยนะครับ
แล้วตัวมาเราจะตั้งเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้รู้จ้ะ
นี่นะครับน้ำเพชรเรานะครับผม ไอ้คุณอันนี้บุญเป็นไงอ๋อ ต้องตัดเนาะตัดท่อนเล็กๆจะได้กินง่าย
ให้ ง่ายนะครับ
จะได้ไม่เหยียบใช่ไหม
จะได้ไม่เลอะ
ไม่เลอะครับ
ครับ
จะตัดง่ายหน่อย ขยันก็ตัดให้ช้างครับให้เขากินนะครับผมน้ำเพชรเราจะได้ไม่กินทิ้งขว้างเยอะนะครับ ก็เป็นช้าง
มันจะ
เด็กก็
กินง่ายด้วยนะครับ
กินง่ายด้วยเหรอ
กินง่าย
นี่นะครับก็น้ำเพชรนะครับผมส่วนแม่ทองสีเราก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับผม คือถ้าอยู่ห่างกันนี่จะร้องไหมคุณนอด ร้องไหมร้องมากเลยเหรอ
ก็นิดหน่อย
สนั่นเลยเนาะ สนั่นปางเลย <laughs> ถ้าแบบแยกกันห่างๆนี่ก็ร้องมากเลยนะครับผมนี่ฮะคือห่างกันไม่ได้นะครับ จะร้องหากันเลยเนาะใช่ไหม อ๋อแต่เราก็ปลูกอย่างนี้ทุกวันเนาะใกล้ๆกันเนาะ นะครับนี่นะฮะก็สบายดีนะน้ำเพชรเราก็ อ้วนนะครับผมกินดีอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ กินกินนอนนอนนะครับ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs>
อันนี้จุ๊บหน่อยนี่จุ๊บ
อันนี้คือการจูบ
จุ๊บ
เขาก็ชอบหอมแก้มเหมือนกันแล้วเนี่ย
โอ้โหเต็มละ
มีผ้าเลยห้องไม่ถนัด
<laughs> เต็มหน้าเลยนะครับ นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีการแสดงโชว์ไม่ได้ฝึกอะไรน้องก็ จะสั่งอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะสั่งแล้วไม่ค่อยทำแล้วนะเพราะว่าเราไม่มีการฝึกสอนที่มันต่อเนื่องนะครับถามว่าน้องลืมไหมครับไม่ลืมนะการแสดงวาดรูปแตะบอลอะไรก็ไม่ลืมนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ไม่มีการฝึกสอน
เอาเลย
เราก็ปล่อยให้แบบธรรมชาติของเขานะครับผมนี่ฮะ ก็น้ำเพชรนะครับนี่นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ให้น้องได้อยู่ดีกันดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่น้ำเพชรของเรานะครับผม น่ารักนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ตามปกติอันนั้น ใช่คือมันน่าคือ
นี่ครับน้ำเพชรนะครับ ทองสี นะครับนี่ฮะ แม่ทองสีของเรานะครับผม